สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ เป็นคลิปสาธิตการใช้ PyQGIS ในการ คำนวณ ค่า ของฟีเจอร์นะครับ ค่า geometry ของฟีเจอร์ใดๆ โดยใช้ฟังก์ชัน ที่มีอยู่ใน QGIS นะครับ ในที่นี้ พวกเราและ ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะเคย คำนวณกันอยู่นะฮะว่าอย่างกับว่าความยาวของถนนเส้นนี้นะครับมีความยาวเท่าไหร่ พื้นที่นะครับของขอบเขต ตำบลอำเภอ มีเท่าไหร่กี่ไร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือทีนี้เราก็ใช้ฟังก์ชันที่มีนะครับใน GIS ใช่ไหมครับในการ return ค่า geometry เหล่านั้น นะครับโดยการ ให้ไปเก็บอยู่ใน field ใหม่ field ใด field หนึ่งนะครับที่สร้างไว้ ซึ่งถ้าเราทำแบบ manual แบบ ปกติของเราเนี่ยนะครับเราก็จะคลิกหลายกระบวนการหน่อยนะฮะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับมีหลายๆไฟล์ shape file ที่ต้องทำเนี่ย เราดูแลหลายชั้นข้อมูลเนี่ยเราจะทำยังไงนะ นี่เราลองมาดู <coughs> สคริปต์ตัวนี้ดูนะฮะ ทีนี้สคริปต์นี้เราก็จะ ฝึกใช้นะครับในการใช้ expression นะในการ ที่จะ ใช้ expression ในการคำนวณความยาวของถนนนะครับความยาวของถนนหลังจากนั้นเราก็จะ evaluate expression เหล่านั้นนะ แล้วก็อัปเดตเข้าไปในคอลัมน์ที่เรา หรือ field ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็จะมี 2 ตัวอย่างนะครับของการคำนวณ โอเค อันนี้เรามาดูกันเลยนะโอเค อันนี้ผม add เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เป็น ข้อมูล shapefile นะครับของพิษณุโลก ที่เป็นถนนนะครับ อันนี้ copy มาละนะ แล้วก็ add เข้ามานะครับ อยู่ใน processing นะครับ processing 2 processing เนี่ย เราดูซะหน่อยนะครับว่าข้างในเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ นะครับ field สุดท้ายเนี่ยชื่อ direction นะครับเราจะสร้าง2 field ขึ้นมานะครับ โดยที่ field หนึ่งเรียกว่าเราจะเอาไว้เก็บความยาวนะครับคำนวณอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของ เพื่อคำนวณอัตราส่วนของถนนนะครับอีก field หนึ่ง นะครับเราฉะนั้นเรามี2 expression นะ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับใน อันแรกนะเราจะใช้อันแรกเราใช้ data provider นะครับเพื่อที่จะ add field ก่อน layer นะ โอเค เรา layer แล้วก็เอา iface อีกทีนะอันนี้ remove ไปก่อนแล้วกันนะครับ Iface dot add vector นะแล้วก็ layer โอเค fn แล้วก็อย่างนี้ ogr นะครับ ogr เนี่ย add มาแล้วโอเค work นะฮะ remove ไปก่อน จากนั้นเราใช้ data provider นะครับในการเข้าไปจัดการ เพื่อที่จะสร้าง field ใหม่นะครับในชั้นข้อมูลเดิม นะครับในชั้นข้อมูลของพิษณุโลก Road Copy นะครับ Data Provider โอเคเราก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ โอเคเราสร้าง instance ของมัน จากนั้นเราจะทำการ add นะครับ add attribute โอเค attribute ตัวนี้เราจะใช้ QGIS field นะครับ QGIS field แล้วจะให้ชื่อมันว่า length m นะครับ แล้วก็ชนิดของ data ก็เป็น q เรียนเป็น double นะครับ double double นะครับอันนี้ก็จะยาวละแล้วก็จะ backslash แล้วก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วจากนั้นก็จะสร้างอีก field หนึ่ง นะครับอีก field หนึ่งถัดกันเลยนะฮะ ชื่อ cal นะเอาไว้คำนวณ สัดส่วน นะ ของถนนอัตราส่วนของถนน Q variant นี่เป็นอะไร variant เป็น double นะครับ double ใช้เป็น double โอเค จากนั้น ถึงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้เราจะ add นะครับเนี่ยคำสั่งนี้ก็จะ add field เข้าไปเหมือนกับเราสร้าง field เข้าไป นะครับ2 field โดยที่ บอกด้วยว่า field นั้นนะ2 field ที่สร้างมีชนิดข้อมูลเป็นยังไงเป็น double จากนั้นก็อัปเดตนะครับเราก็อัปเดต field นะครับอัปเดต field ใน layer ก็คือตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือมาจาก fn fn ก็คือตรงนี้นะครับ โอเคเราเมื่อเราอัปเดตปุ๊บเดี๋ยวเราจะลอง ดูนะฮะเปิดดู ว่ามันมี field เพิ่มเข้ามาไหม นะครับ field เพิ่มเข้ามา field เพิ่มเข้ามา โอเค ลองดูนะฮะ โอ้ เนี่ย มีปัญหาละนะครับ บอกว่าอะไรเอ่ย ยังไม่ต้องตกใจนะ เราดูสีแดงกัน ถ้าบอกว่า attribute error QGIS vector data provider object has no attribute at attribute นะโอเค แล้วก็ไปดูตัวนี้นะ ในบรรทัดที่ 5 บอกว่าไม่มี เราตก s ไปนะครับ s Q variant is not defined นะแสดงว่าเราพิมพ์อะไรผิดไปนะครับ ตรงนี้ในบรรทัดที่ 5 บรรทัดที่ 5 ตรงนี้เราจากตัวใหญ่กลายเป็นตัวเล็กนะครับ เราพิมพ์ผิดไป โอเค เราลองดู อันนี้ก่อนทำนะ ดูนะครับ ก่อนทำไม่มีนะครับ ตรง direction เนี่ย ไม่มี ถัดจาก direction ไม่มีคอลัมน์ใดๆ ไม่มี field ใดๆ โอเค อันนี้เราลองดูนะ มาแล้วนะ len m กับ cal เห็นไหมมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ remove ก่อนนะครับ แล้วเราก็กำหนด expression นะครับ คือเราจะให้ทำอะไรกับ field ที่เราสร้างนี้ QGIS expression โอเค เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า length นะครับ ให้มัน return ค่านะครับ อันนี้คือ expression ที่ 1 นะครับสำหรับ field ที่ 1 expression ที่ 2 เราต้องการจะให้ทำอะไร Expression ที่ 2 เราต้องการเราใส่ตัวขีดเดียวก่อนนะ จากนั้นก็เราก็ใช้ตัวนี้ length m หารด้วยคอลัมน์แรกนะครับ length m นะครับ m ก็คือมันมีคอลัมน์ตรงนี้นะครับคอลัมน์ตรงนี้ <coughs> อยู่ที่มีอยู่แล้ว แล้วส่วนนี้เป็นคอลัมน์หรือว่า field ที่เราสร้างนะครับที่เราสร้างแล้วก็ มีการคำนวณค่าความยาวของถนนโดยใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ เอามาเก็บไว้ใน นี่ len m นะครับซึ่งได้จาก expression 1 expression 2 ก็ต้อง expression 2 ก็คือต่อมาจาก expression 1 โอเค นะครับจากนั้นเราจะสร้าง context class instance เพื่อเก็บค่าประมวล expression ที่ต้องการคำนวณนะ มันก็ต้องมี นะครับเขาเรียกเป็น step ของมันนะครับ expression context ดูยุ่งยากนิดนึงนะ แต่ เมื่อเราต้องการประมวลผลข้อมูลเยอะๆอย่างเงี้ยนะ หลายครั้งทำงานที่มัน ซ้ำ เดิมนะ ไอ้ตรงเนี้ยจะย่นระยะเวลา ในการทำงานเราอย่างมากนะครับแล้วก็ context append scope อันนี้เราสร้าง instance ของ context QGIS expression context ขึ้นมา แล้วเราก็ append scope ตรงนี้ นะครับแล้วก็ QGIS expression context แล้วก็ utils นะครับแล้วก็ใช้ global project แล้วก็ layer scope ใช้ layers layer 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 ก็คือเอามาใช้กับ layer เนี่ยที่เราเปิด ในส่วนตรงนี้ละเราสร้าง context class instance ละ นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะ loop แต่ละฟีเจอร์ในชั้นข้อมูลนะครับ เพื่อ evaluate ค่า context ผ่าน expression ที่ 1 และ 2 นะครับ เราใช้ with edit layer จากนั้นเราก็จะ loop ละ loop อะไรนะครับ ก็ loop in layer นะครับ เรา get feature จากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกำหนดตัวแปร เหมือนตัวอย่างก่อนๆแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเก็บไว้แล้วเราตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราใช้ context ที่เราสร้างเมื่อกี้นะ ก็ set ค่า feature ค่า feature f นะครับ บอกว่าเราจะ จัดการกับตัวฟีเจอร์ที่อ่านเข้ามาเนี่ยที่มัน loop ทีละอันทีละอันเนี่ยเราจะใช้เนี่ย context เนี่ยในการจัดการ นะครับ แล้ว ถัดไปเราก็จะบอกว่า เราจะ evaluate context ตรงนี้นะครับ context ตรงนี้ ครับด้วย expression ที่เราจะใช้โดยบอกว่าให้ field นะครับใน feature ก็คือ ในตัวอย่างนี้ก็คือเป็นเส้นถนนนะครับถนนช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยเพราะมัน loop ทีละอันใช่ไหมครับเราก็คิดว่าโอเคถนนจากไหน ถนนจบหน้ามอนอนะครับ จากหน้ามอนอไปเนี่ย <coughs> ไปแยกหนองอ้อนะครับจากหนองอ้อก็ไปเอ็กซเรย์ตรงนั้นใช่ไหมครับแยกเอ็กซเรย์อันนี้ก็1ช่วงยาวจนกว่าจะถึงไฟแดงนะแล้วก็ไปอีก1ช่วงไฟแดงแล้วก็ ยาวไปจนถึงก่อนที่จะเลี้ยวไป เข้า วัดจันทร์ตะวันตกนะครับก็จะมีอีกหนึ่งไฟแดงแล้วจะมีหลายไฟแดงจากไฟแดงตรงนั้น ก็จะข้ามไปที่จะไปเรียกว่าแยกวุ่นวายนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปโรงเรียนอนุบาลป้อมเพชรถ้าตรงไปก็จะไปตลาดบ้านคลองในแต่ละช่วงแต่ละช่วง ก่อนที่จะถึงไฟแดงเนี่ยอันนี้จะเป็น section หนึ่งของถนน นะครับทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราเขียนโปรแกรมเราก็ loop section ถนนตรงนี้นะครับ เป็นส่วนๆและทีนี้เราก็จะทำการคำนวณเป็นส่วนๆนะครับแต่มันคำนวณอย่างรวดเร็วโดยคอมพิวเตอร์นะ ทีนี้เราก็จะคำนวณ field length ตรงนี้เราใส่ expression 1 evaluate นะเรา evaluate อะไร evaluate context evaluate context ด้านบนเนี่ยนะครับที่เรา append scope เข้ามาเนี่ยนะครับ context ตรงนี้ และ expression หนึ่งคืออะไรก็คือคำนวณ length นะครับโดยใช้ฟังก์ชันเนี่ยฟังก์ชัน length นะครับเราเอาไปเก็บไว้ในคอลัมน์ length m เราไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผลลัพธ์แล้วจากนั้นสุดท้ายมันจะต้องมีอัปเดตนะครับ ต้องอัปเดตทุกครั้งนะครับ อัปเดตฟีเจอร์ทุกครั้ง นะครับ แล้วอันนี้เราก็จะเสร็จไปหนึ่งอันแล้วนะครับในเรื่องของ length นะครับ ถึงตรงนี้ก็ยังไม่ เสร็จดีนะฮะเราก็ จะต้อง evaluate expression ที่ 2 อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่ง เราก็ copy มาเลยนะครับ copy มาเลย โดยที่เราจะ loop เหมือนเดิมนะครับ loop feature อีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เราจะเอาไปเก็บไว้ใน field ที่ชื่อ cal แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น 2 นะครับ evaluate text 2 โอเค อันนี้ก็เหมือนกันละนะครับ ฉะนั้น expression 2 คือตัวนี้นะครับ เราจะหาสัดส่วนหรืออัตราส่วนนั่นเองนะครับ ของถนน ของความยาวถนนที่มีอยู่ก่อนแล้วกับที่คำนวณได้ด้วยฟังก์ชันใน QGIS นะครับลองดูว่ามันจะเท่ากันไหมนะ โอเค นั่นก็ อันเลยก็จะใช้เวลาหน่อยนะ อันนี้ใช้เวลา โอเค อันนี้แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดดู นะครับว่า เป็นยังไง นะครับ ตรงนี้ length ถูกคำนวณมา แต่ตรง ส่วนของ cal เนี่ยไม่ถูกคำนวณ นะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า Cal นี้ไม่ถูกคำนวณ expression 2ดูนะครับ length nm มันไม่มี นะฮะ คือ ตรงนี้ไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวนี้ โอเค มีตัวนี้เดี๋ยวเราลอง ทำ แก้อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ คูณ 1.2 แล้วลอง นี้จะได้ไหม โอเคนะครับ ก็ evaluate expression 2 นะครับ ตอนแรก เราจะใช้คอลัมน์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เราคิดว่ามันมีอยู่ใน ตารางอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาดูจริงๆมันไม่มีนะ ฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูว่าเราคูณกับค่าคงที่ใดๆสิ นะครับ ในที่นี้แล้วกับ 1.2 นะครับ คูณกับค่าความยาวที่ได้นะแล้วก็ลองทดลองดูทดลองใช้ expression ดูนะแล้วก็จะได้ค่า ออกมานะครับในคอลัมน์ cal length นะครับ ส่วน ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น field ที่สร้างมาในแต่ละรอบของการ คำนวณนะครับ เมื่อกี้เรากดไป 3 ครั้งนะครับ ทีนี้มันก็จะเพิ่มต่อมานะครับ underscore 1 underscore 2นะครับ แต่อันแรกครั้งแรกเนี่ย จะเป็นชื่อที่ตรงกับโปรแกรม ฉะนั้นการคำนวณ ก็ จะไปเก็บไว้ในชื่อที่มันตรงนะครับกับ field ที่ต้องการเก็บผลลัพธ์นะครับ โอเคครับ นี่ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ